เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้คลิปนี้จะมาทำทาร์ตผลไม้นะคะทาร์ต จะใช้ ข้าวโอ๊ตทำแทนแป้งนะคะ แล้วก็ผงอัลมอนด์ป่นนะคะ แล้วก็มี มะพร้าวอบแห้งนะคะ น้ำผึ้ง แล้วก็แต่งหน้าด้วยเสาวรส มะม่วงเสาวรสแล้วก็ แห้วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างคือ สมหวังค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ จะเอาส่วนผสมทั้งหมดไป อบก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผสม ตัวพิมพ์นะคะ จะเอาไปอบกันค่ะ เรานำไปอบกันนะคะ นี่เราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแต่งหน้ากันได้เลยค่ะ เกิดนะคะ ใส่โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ใส่ผลไม้ ตามลงไป ทีนี้ จะใส่ นี้จะใส่เสาวรสด้วยนะคะ วิตามินซีจากธรรมชาติ แห้วหรือคุณสมหวังลงไปด้วยนะคะ สักชิ้น เสร็จแล้วนะคะ เห็นนะคะ อยากทานอะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ชิมค่ะ อร่อยค่ะ ไม่มีแป้งนะคะ ทานได้แบบ เต็มที่ ส่วนใบเขียวๆนี้เป็นใบอัญชันนะคะ สีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆสวยมากเดี๋ยวพออ ของเขาออกดอกแล้วจะเอามาให้ชมดูค่ะ โรสแมรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่พอดีที่บ้านไม่มีก็เอาที่ ที่ปลูก ตามบ้านนี่นะคะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ